อ่านะครับก็อยู่กับผมตอนเลยนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลนะครับโอ้โหตอนนี้ครับสิงห์บลูเชลซี firm แล้วนะว่าคริสเตนเซ่นเนี่ยหมดสัญญาแล้วก็จะอำลาทีมแน่ๆนะครับ เชลซีก็ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะว่าอันเดรสคริสเตนเซ่นครับจะเป็นหนึ่งในสี่นักเตะที่หมดสัญญาแล้วก็จะอำลาทีมในสิ้นเดือนนี้ด้วยนะครับคริสเตนเซ่นครับตกเป็นข่าวอำลาทีมอย่างหนาหูครับหลังสัญญาใหม่ของเขาเนี่ยไร้ความคืบหน้ามาตลอดทั้งฤดูกาลและถูกคาดหมายว่าจะย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาครับในซีซั่นหน้าด้วยนะครับ กองหลังทีมชาติเดนมาร์กครับย้ายมาอยู่ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อปี สองพันสิบสอง และใช้เวลาในระดับอะคาเดมี่อยู่ สอง ปี ก่อนได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่ตลอดฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า นะครับ เขาโดนปล่อยยืมไปเล่นให้กับบรูเซียนะครับมิเชลกบักเนี่ยอยู่ สอง ฤดูกาลและสร้างชื่อเป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กวิวดีสุดคนหนึ่งของยุโรปเลยนะครับคริสเตนเซ่นครับกลับมาเล่นให้กับเชลซีตั้งแต่ซัมเมอร์ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะและถูกดันมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ในยุคของอันโตนิโอคอนเต้ครับก่อนจะผ่านการลงสนามไป หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เกมนะครับ เขายังกวาดแชมป์ได้หลายรายการครับกับเชลซีไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูโรปาลีกยูฟ่าซูเปอร์คัพแล้วก็แชมป์สโมสรโลกด้วยนะครับ นอกจากคริสเตนเซ่นแล้วนะพวกเขาเนี่ยยังยืนยันว่าแดนนี่ดริงวอเตอร์ครับจะหมดสัญญาอำลาจากสโมสรไปในซัมเมอร์นี้เช่นกันนะครับดริงวอเตอร์ครับอยู่กับเชลซีสิงห์บลูเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แต่แทบไม่ได้รับโอกาสลงสนามเลยครับและโดนปล่อยยืมตัวไปหลายครั้งสุดท้ายแล้วเขาก็จะเล่นให้ทีมไปเพียงแค่ ยี่สิบสาม นัดนะครับสำหรับดริงวอเตอร์เล่นให้กับเชลซีไป ยี่สิบสาม นัด ส่วนอีกสองรายครับที่โดนปล่อยก็คืออดีตดาวรุ่งอย่างชาลีมูซอนด้าแล้วก็เจคคลาสซันเตอร์นะครับที่ต่างพากันคว้าแชมป์ เอฟ เอ Youth ครับแล้วก็ยูฟ่ายูธลีกร่วมกันนะครับโอ้โห ตอนนี้ก็เหมือนว่าจะปล่อยสี่คนนี้สำหรับเชลซีในตอนนี้สำหรับคริสเตนเซ่นเนี่ยก็คือตอนนี้โดนปล่อยแน่ๆครับก็คือหมดสัญญาแล้วก็จะอำลาทีมแน่ๆในสิ้นเดือนนี้นะครับก็ขอให้เขาโชคดีนะครับกับเส้นทางของเขาต่อไปสำหรับอันเดรสคริสเตนเซ่นนะครับแล้วก็ แดนนี่ดริงวอเตอร์ด้วยนะครับก็ขอให้เขาโชคดีไปนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับกับสเก็ตฟุตบอลจัดไปวัยรุ่น